คำนับราชินีของฉันตอนที่ สี่สิบแปด คุณฮัทเจ็ด คุณฮั่นเจ็ด เออ คนละ คุณฮั่วเจ็ด ผมไม่ได้หยุดคุณเสียไว้ เธอกลับประเทศเองแล้ว ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะมีอิทธิพลต่อคุณฮั่วเจ็ดมากกว่าที่ฉันคิด โชคดีที่จัดคนส่งไปกำจัดเธอแล้ว อาชญากรที่ต้องการตัวระดับ เอ ของโลก ฉันต้องการให้คุณกำจัดคนคนหนึ่งในเที่ยวบิน อี เอ็น สามสี่เก้า และหาโอกาสที่จะฆ่าเธอด้วยเรื่องการจี้เครื่องบิน ฉันจะจัดชีวิตใหม่ให้คุณในบราซิลเมื่อสำเร็จภารกิจแล้ว เครื่องบินเจอกระแสลม กรุณากลับไปนั่งที่นั่งของคุณด้วย คาดเข็มขัดนิรภัยและอย่าตื่นตระหนก ก็คือตอนนี้แหละ ตัวอย่างตอนต่อไป เดาดูสิว่าซิเวียจะจัดการโจรไปกี่คน ก ฆ่าได้คนหนึ่งและอีกคนถูกตำรวจทางอากาศจัดการแล้ว ขอดับเบิลคิว ฆ่าดับเบิลคิวอย่างสมบูรณ์แบบ คอไม่สามารถเปิดเผยตัวตนซึ่งไม่ได้ลงมือจัดการกับพวกเขา ตอนที่ สี่สิบเก้า ปืนเปล่าไม่มีกระสุนหรอ อะ ปัง แก แก ตายไปซะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เป็นเธอเหรอ เป็นเธอทำอะไรกับปืนนี้ ตัวอย่างตอนต่อไปซีเวียจะตอบความห่วงใยจากแอร์โฮสเตสอย่างไร คุณผู้หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณค่ะ ฉันกลัวเกินไปจะลุกขึ้นยืนไม่ไหวค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ทริปนี้น่าตื่นเต้นจริง ขอ คอ ฉันไม่เป็นไรค่ะ คุณไปดูว่ามีใครบาดเจ็บไหม ตอนที่ห้าสิบ พวกเขาตายแล้ว คุณผู้หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฉันกลัวเกินไป จะลุกขึ้นยืนไม่ไหวค่ะ อันตรายมาก เกือบโดนลักพาตัวแล้ว ถูกลักพาตัวนี่แล้วนี่ ฉันกำลังคิดว่าความปรารถนาสุดท้ายคืออะไรหรือเปล่า แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องฆ่ากันเองล่ะ พวกแกอาจไม่เชื่อนะ มันคือปืนลงมือ ไม่เชื่อนะ มันคือปืนลงมือเองก่อน มันเพราะสาเหตุกระแสลม ซึ่งทำให้พวกเขายิงผิดแล้วฆ่าอีกฝ่ายตาย มีโจรนี่ มีโจรจี้โง่ๆแบบนี้เหรอ ฉันคิดว่ามันแปลกเกินไปแล้ว อย่าสนใจมันเถอะ บางทีอาจจะเป็นฟ้าลงโทษเองก็ได้ น่าสงสารจังเลย เกรงว่าเธอจะทิ้งเงาทางจิตใจไปตลอดชีวิตแล้ว ต่อไปคือข่าวด่วน เกิดเหตุจี้เครื่องบิน อี อี เค สามสี่เก้า เที่ยวบินจากกรุงแบกแดดไปกรุงปักกิ่ง โจรสองคนจับตัวประกันหนึ่งคน พวกเขาถูกสงสัยว่าเสียชีวิตเพราะเกิดการขัดแย้งกันภายใน ผู้โดยสารและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทุกคนได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ท่านประธานกวน เครื่องบินของเราถูกจี้แล้วครับ อืม โชคดีที่โจรตายไปโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่มีตัวประกันคนหนึ่งตกใจจนเสียขวัญ เพื่อชื่อเสียงของสายการบินเรา เราต้องการให้ไปปลอบใจให้หล่อนด้วยตัวเอง ตัวประกันคนนี้เป็นใคร หล่อนชื่อเสียหรันดูเหมือนว่าอาชีพหล่อนเป็นศิลปิน ตัวอย่างตอนต่อไปโจหยุนอี้เริ่มแกล้งอีกแล้ว กวนเหยาจะดูออกแผนการของเธอไหม ไม่ทราบว่าเธอเป็นอะไรไปหรือเปล่า กกวนเหยาถูกเธอล้างสมองมานานแล้ว จะดูออก จะดูออกแผนการของเธอไม่ได้แน่นอน ขอในที่สุดสมองของกวนเหยาก็ใช้งานได้สักทีดูออกแผนการของเธอได้ คอ อันที่จริงแล้วกวนเหยารู้มานานแล้วแต่เขาไม่ได้บอกออกไป ตอนที่ห้าสิบเอ็ด เสียหรันเธอบังเอิญจังเลยนะ ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า คุณเป็นห่วงเขาเหรอ ใช่ค่ะ เดิมทีช่วงนี้เขาก็มีปัญหาเยอะมากอยู่แล้ว อยู่ที่อันดับต้นๆการค้นหา ยอดนิยมสูงสุดตลอด ดูเหมือนว่าเขายังมีวา วาไรตี้ที่กำลังจะอัดแล้ว กลัวเขาจะได้รับผลกระทบจากโดนจี้เครื่องบินเลยแสดงไม่ดี ท่านโฮสต์ คุณกำลังบอกว่าเสียรันกำลังจงใจแกล้งสร้างกระแสหรือเปล่า แต่กวนเหยา เขาจะถูก คุณกวนใจได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ คุณไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ผู้โดยสารบนเครื่องบินเยอะมาก แต่ทำไมมีเพียงเธอ คนเดียวถูกลักพาตัว แถมยังหนีพ้นได้อย่างน่าอย่างปลอดภัย ฉันไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรอก เกรงว่ามันจะเป็นละครที่เขากำกับเองและเล่นเอง ช่างง่ายจัง มันจะเป็นไปได้ยังไง คนในวงการบันเทิงเพื่ออยากดังอยากเป็นที่นิยมไม่ว่าอะไรก็ทำได้ แต่ยกเว้นคุณ ขอเป็นคนมีน้ำใจเดียงสาแบบ นี้ตลอดไป ฉันขอเป็นคนปกป้องความบริสุทธิ์ของคุณครับ ความโปรดปรานของเทพชายเพิ่มขึ้นสองคะแนน ความโปรดปรานในปัจจุบัน แปดสิบ ถึงระดับความชื่นชอบ ท่านโฮสสุดยอด กวนเหยาตายใจ กับคุณแล้ว ในฐานะที่ประธานกวนเหยาได้เห็นพวกต้อ พวกต้มกันไปต้มกันมาในวงการธุรกิจบ่อย บุคคลที่ไร้เดียงสาอย่างฉัน เขาไม่สามารถต้านทานได้หรอก จัดการกับเขาน่ะ ง่ายจะตายเลย พี่กวนเหยาที่จริงและที่จริงฉันคิดว่าคุณควรจะขอบคุณเสี่ยหรันค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขา ผู้โดยสารคนอื่นๆอาจตกอยู่ในอันตรายแล้ว ใช่ครับ ฉันอยากจะขอบคุณเขาดีๆครับ ใช่ ฉัน เพื่อฉันเพื่อสร้างกระแสใช่ไหม ดีมาก ฉันจะทำให้คุณสมหวังก็แล้วกัน รีบเตรียมงานแถลงข่าวเพื่อรายงานสถานการณ์การจี้บนเครื่องบินทันที เชิญคุณเสี่ยหรันเข้าร่วมงานด้วย ตัวอย่างตอนต่อไปนางเอกจะอธิบายวิธีหนีจากพวกอันธพาลอย่างไร ขออนุญาตเชิญคนเกี่ยวข้องตอบด้วยตัวของคุณเองเสี่ยหรัน ก พวกอันธพาลสองคนสู้กันเองและฉวยโอกาสหลบหนี ข การรักษาความปลอดภัยบนเครื่องบินหนาแน่น ปกป้องป้องกันตัวเองได้ดี ค ความโชคดีมา พอดีเครื่องบินเจอกระแสลมหนีพ้นโดยบังเอิญ ตอนที่ห้าสิบสอง วันนี้เที่ยวบิน อี เค สามสี่เก้า ของบริษัทเราถูกจี้โดยผู้ร้ายมือปืนสองคน มีผู้โดยสาร สองแปดเก้า และคนและลูกเรือ สิบสอง คนบนเครื่อง โชคดีที่เครื่องบินมาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและไม่มีผู้เสียชีวิต มีรายงานมาว่าผู้ร้ายสองคนเสียชีวิตและตำรวจกำลังตรวจสอบตัวตนของพวกเขา บริษัทของเรายังได้จัดตั้งทีมสอบสวนอุบัติเหตุ ซึ่งจะให้เข้าร่วมมืออย่างเต็มที่กับตำรวจ ประธานนายกวนได้ยินว่าผู้ร้ายจับตัวประกันหนึ่งคนบนเครื่องบิน ตอนนี้ตัวประกันนี้ปลอดภัยไหมครับ ขออนุญาตเชิญคุณเกี่ยว คนเกี่ยวข้องตอบด้วยตนเอง คุณเสี่ยวหรัน คนที่ถูกผู้ร้ายจับเป็นตัวประกัน คุณเสี่ยหรันครับ คุณเสี่ยหรันครับ คุณหนีจากพวกผู้ร้ายอย่างไรนะครับ อาจจะเพราะฉันโชคดีมากค่ะ พอดีเครื่องบินเจอกระแสลมหนีพ้นโดยบังเอิญ ฉันไม่สามารถยืนนิ่งและล้มลงไปกับพื้นได้ จึงหลีกเลี่ยงหายนะได้ค่ะ เห็นคุณเห็นว่าผู้ร้ายเสียชีวิตอย่างไรไหมครับ พอดีฉันยินเสียงปืนพอเสียสองนัดปุ๊บ ผู้ร้ายสองคนนั้นก็นอนอยู่กับพื้นแล้ว ตามรายงานทางนิติเวชที่เราได้รับ ผู้ร้ายทั้งสองคนนี้เสียชีวิตจากกระสุนของพวกเขา ซึ่งหมายความว่าพวกเขายิงกันเองและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้ร้ายฆ่ากันเองเหรอ ฉันไม่เชื่อ นี่มันเหลือ นี่มันเหลือเชื่อ หรือมั่ง สคริปต์ก็ยังไม่กล้าเขียนแบบนี้เลย หรือว่ายังมีข่าววงในอะไรอีก ที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาหรือเปล่า ฉันไม่เชื่อหรอกว่าโจรที่จี้บนเครื่องบินจะสู้กันบนเครื่องบินเอง คุณเสียหรันคะ ทำไมพวกผู้ร้ายถึงลักพาตัวคุณคะ ตะลึง เท่าฉันรู้จักอาชีพของคุณ เสียหรันเป็นศิลปิน คุณเป็นแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้ ไปเที่ยวกันเถอะ และกำกำลังจะไปถ่ายทำแล้ว แต่ในช่วงนี้ถูกลากไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จี้เครื่องบิน ดูเหมือนว่าบังเอิญมากนะคะ นักข่าวคนนี้เป็นฉันจัดให้แหละ อยากจะดังไม่ใช่หรอ โอเค ฉันจะช่วยเธอแรงนึงก็แล้วกัน คุณหมายคุณหมายความว่าฉันกำลังสร้างกระแสเพื่อผลของรายการหรอคะ ฉันรู้จักผู้ร้ายสองคนนั้น ฉันรู้จักผู้ร้ายสองคนนั้นหรือว่าฉันเป็นคนบงการให้พวกเขาซี่เครื่องบินงั้นหรอ ตัวอย่างตอนต่อไปในงานแถลงข่าววันนี้จะเป็นอย่างที่โจหยุนอี้พูดจริงหรือไม่ เสียหรันในที่สุดชื่อเสียงของคุณก็ล้างให้ขาวกับเหม็นอับอีกแล้ว ก็ใช่นางเอกมีกลอุบายแบบวงเวียนและจัดการกับพวกเขาในภายหลัง ขอเป็นไปได้อย่างไรซีเวียจะสั่งสอนบทเรียนกับกวนเหยาอย่างแน่นอน คอนางเอกและกวนเหยาร่วมมือกัน โจหยุนอี้ถูกหลอกใช้ ทุกคนคะแอดต้องขอโทษด้วยเนาะที่อ่ามันมีเสียงฝนรบกวนเพราะว่าตอนนี้บ้านแอดแบบฝนตกนะคะแอดก็พยายามทำเสียงให้ดังที่สุดแล้วนะเดี๋ยวแอดยังไม่ได้หาหูฟังเลยอะหูฟังแอดหายเดี๋ยวแอดต้องไปหาก่อนจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวแอดมาพากย์ต่อนะไม่แน่แอดอาจพากย์แค่เรื่องเดียววันนี้แล้วพรุ่งนี้แอดก็ยังต้องมีสอบอีกช่วงนี้อาจจะไม่ได้มาอัพก็ได้นะคะเพราะแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแอดต้องเร่งทำงานส่งด้วย